สวัสดีค่ะ 안녕하세요 วันนี้วันนี้สาวอุดรจะมารีวิวปอกทุเรียนกับพี่เขยนะคะ พี่เขยเป็นคนเกาหลี สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เนี่ย <laughs> 안녕하세요
My name is Baki.
My name is Baki
โอ้ย
<laughs> มื้อนี้จะมาแนะนำทุเรียน อันนี้สองโลหนึ่งขีดสี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยวอน เป็นเงินเท่าไหร่เนี่ย
โอ้ยตกเลข
พันกว่า
อันนี้สี่หมื่นห้าพันหกร้อยวอน เป็นเงินไทยก็ประมาณพันกว่าบาทเลยละมั้ง ที่สาวอุดรสมาแข่งกันกับพี่เขยแข่งกันปอกทุเรียนผู้ใดสิแล้วก่อนกันได้อบัดนี้
พูดพูดนั้นนะ
시 작 해 요
오 케 이 스타트.
오케이 했어 요
그리고 스 타트 해.
네.
체, checking 없어 요?
잠 깐만요 잠깐만요 <laughs> อยากบ้านเรา
아, 타이머 타이머 없어요? 락키 타이머 있어요? 락키 여기 타이머 있어요. 시기 어, 저 폰에 타이 머.
시 간 시간 시간
오케이 checking.
สตาร์ท
뭐? 왜? No touch, no touch, no touch.
เอานะ
자, 자, 스타트.
บอกก็อยากมาทันเนาะอ่ะ
โอเค
จับตูดขึ้น
one
หนึ่ง
อันนั้นมันแตกอะไรเนี่ย
two three โอเค start ติ๊ก
오 케이.
เดี๋ยวเจ้าปอกได้
ตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
อะไรปอกอะไรนี้
ติ๊กตอก
와,
ปอกงั้นเหรอ
ติ๊กตอกติ๊กตอก
เดี๋ยวก่อนห้าสิบเฮ็ดจังได๋ฝนแม่นบ่ละฝน
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วแต่ละคน
เอ้ยผู้ละคนน่ะเอามีดคมๆให้ผัวเจ้าของเด้อพ่อแม่พี่น้องอันนี้นี่ตัดที่มากับเขา
เอาเอา
조심 조 심.
ตายแล้ว
บ่
ไทย
โอ้
ได้ละฝนบ่
ไงแล้วปอก
ไทย
ได้ละฝน
เป็นเลย
ไทยแอนเกาหลี
ได้บ่น้อพี่น้องเอ้ย
ปากี slow slow ปากีบอก
ผู้ละคนเอามีดคมๆให้ผัวเจ้าของพี่น้องเอามีดมาคมให้น้องพอเด้
โอ้
조심 조 심.
เอาคือกันนั่นละ
เดี๋ยวนะ ได้แล้วได้แล้วได้แล้วได้กินแล้วฝนได้กินแล้ว
ตายแล้ว ปากีไล่เอาดีไล่ไล่ไล่
โอ้เจ้าพ่อใหญ่
ไล่ไป checking
เดี๋ยว
fighting fighting
อ๋อเขาปอกแบบนี้เหรอทุเรียน
이제 다 됐다, 바퀴, 라키야.
slow slow ฮัลโหล
เห็นแล้วคนต่อยเราเลยเราเป็นต่างสัตว์
เอาเนี่ยตามตัดบ้านเขา
บ่ต้องฟ้าวบ่ต้องฟ้าว
เราเป็นต่างดาว
บ่ต้องฟ้าวมีดสิบาดมือ
เกาหลีเป็นต่างดาวนะครับเรา
โอ้คุณยายเราแกะได้แล้วคุณนะ
เอาได้แล้วบ่
โอ้ยฟ้าว
어, 뭐 하는
ฟ้าวขนาดวะ
เยี่ยมเลยเด้อ
ยายเราได้แล้วคุณนะ
ปุ่นนะ
เจ้าทีเอ้ยเจ้าบริกินแล้วได้ป้ายเจ้า
ตายแซ่
คุณนะ
โอ
คอสีค
โอ้ยแล้ว
้
วก
เสียงเสียง
เอาเจ้าคือครูแท้
สีขวกวกแล้วเอ้า
เดี๋ยวเด้อ
ตายแล้วสาวอุดรเจ้าจะได้กินง่ายบ่สาวอุดรฮะ
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยว
ตายแล้วสาวอุดรเจ้าจะได้กินง่ายบ่
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเด้อเราเคยเห็นยูทูบเบอร์เขาทำยังไงปะตอนนั้น
ตายมีการ
เดี๋ยวเด้อ
มีการซ่อมมึงคนข้างๆว่าเอา
เดี๋ยวเด้อ
เอาเอาท่านเกาหลีบ่เอา
อืม
เอาแล้ว
와, 이 좋네.
โอ้พ่อใหญ่ได้ผู้หนึ่งแล้วบัดนี้พ่อใหญ่ได้ผู้หนึ่งแล้วเอาสาวอุดรเจ้าบ่ทันได้เห็นอยู่
โอ้ได้แล้วเด้อพ่อใหญ่เอาตายต้องไปได้สู้
뭐예요?
เจ้าคือซ่าเด้อ
아직 뭐 예 요?
อุ้ยลูกอุ้ยปูใหญ่เนาะ
<laughs> 지연 아, <laughs> 지연아,
โอ้
참.
เป็นน้ำมีดนี่มีดมะเข่า
ปากีขั้นเต้นดิขั้นเต้นจีเทียน
간체지 아,
บอบอบอเปลี่ยน
เอา
지연
ก็ได้เอา
เอาต่อให้เอาต่อให้
แล้วแล้วเพิ่นแล้วแล้วเด้
หมดแล้ว
진짜요. 칼이 안 좋아.
อุ้ย
โอ
칼이 안
ได้แล้วได้
้
좋 아.
แล้วเด้อ
ปากีเร็วๆปากี
พ่อใหญ่กับพ่อใหญ่เราข่อยเจ้า
เร็ว
เจ้าเคยเบิ่งกระต่ายกับเต่าบ่
เร็ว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 ๆปากีเร็วเร็ว
와. 뭐 레오 레오 밖에 윈이지 뭐.
อุ้ยอันนี้มันเล็กไปน่ะ
เร็วเร็ว
มันเละเลยยังวะ
อืม
ปูใหญ่มากเลยอ่ะ
ปาดตายแล้วงานนี้เกาหลีชนะสาวอุดรเจ้าเฮาก็ได้ผู้เดียวเพิ่น
เมื่อยเมื่อยเมื่อย
ปูใหญ่เนาะ
ได้เต็มถ้วยแล้ว
โอ้ย โอ้ย
โอ๊ย
인 지
เจ้า เจ้าแพ้เกาหลีแล้วเอาขยับขึ้นมา
이 뭐 야?
โอ้ย
เสร็จแล้วเหรอ
이 렇게
กินไปน้ำ
เสร็จแล้วอ่ะ
안 돼, 이렇 게.
ชักกับมันโย
อ่ะจับเวลาเหลือเท่าไหร่เนี่ย ได้เท่าไหร่แล้ว
สี่ สี่นาทีอ่ะ เดี๋ยวนะพ่อใหญ่เราแล้วเหรอ
แล้วแล้ว
밖 에요?제 나 밖에 밖에 해요?
โอ้ยให้ซอยโย
เออของพ่อใหญ่ซีซีนาทีพอดีเลย
응? 밖에요? 응? 밖에. 밥.
เอาเอามีดเปลี่ยนให้เราตายแล้วสาวอุดรบ่ได้กินโอ
칼 좀.
บริกินด้อกพี่น้อง
ยอยากอาย
이렇
เอ้ย
เด้
게 이렇게 해서 이렇게 했나?
อืม
아, 여기가 좀 덜 떨어져.
บ่ได้มั้
โอ้นะ
อืมบอกว่าเป็นกับบ่บอกแล้ว
โอ้ยเราเซียนคัก คน
วันนี้เขากะเขากะป้อมซื้อได้เป็นตังศาสตร์เขาเป็นตังดาวเขาจะเอาชนะเพิ่นบ่ได้ต้องให้เกียรติเพิ่นต้องให้เกียรติเจ้าของบ้านนะคะ
วัน
이렇게 좀 잘했죠. 그러면 이렇게 해서 이렇 게 해도 돼 요.
อืมงัดออกเพิ่นว่า
แสดงว่าวันนี้แอบดู YouTube ก่อนแน่ๆเลยเนี่ย
이 렇게
เราเคยปอกเอาเอาเอาหับเอาแม่
이렇게.
เอาเอาใส่แล้วนี่กลัวเนาะกลัวน้ำไว้ขนาดโอ้
เดำแน่ เริ่มได้แล้วทุเรียนกระป๋องแล้วพี่น้องเมืองของสาวอุดร มีไปอยู่ประมาณสามสี่เม็ดนี่แหละเมืองของพ่อใหญ่ของพ่อใหญ่ได้บักหลาย
มุน มุนเอเละ
ผ้าเกาหลีเดี๋ยวสาวอุดรจะพาเกาหลีกินทุเรียนกันด้วยจ้าพี่สาวเราอยากอายกล่องอยากอายมาที่ซอย
อายแล้วเนาะ
음.
ก็ออกจากบาทเป็นไงเจ้าคือกินหลายอ่ะ
ให้ยังให้กินให้กินกินบ้าง
แซ่บบ่แซ่บ
맛있다. 이게 맛있다. 이거 맛없다.
บ่แซ่บเพิ่นว่า
แล้วอันนี้บ่แซ่บเพิ่นว่าของสาวอุดรบ่แซ่บ
진짜. 음.
มันเละ
บ่หวาน มันเละอ่ะเห็นไหม
อืมมันเละ
แต่ก็อร่อยเหมือนเดิม
아, 배불러. 배불 러.
ใช่ไหม
아.
อืม
토마토 이때 안 돼.이거 냉장고 안 돼?
กินได้ผลกินให้หมด
เอาเด้อ
มือสองมันก็เป็นแต่กินดอก
อืมมันเละอ่ะ
อ๋อ
อืมขอบคุณค่ะ
ฟังนั่น หารทอกันละกินโลด
สี่สามสิบสอง
อืมหาทอกันนะน่าได้กิน
สี่สามสิบสองดูนี่แป๊บพันสองนะพี่เนาะ
อืมวันนั้นเอาไว้ทำข้าวเหนียวทุเรียน
มาจะกินเบิดอยู่ไหมเปล่าดักเลย
เอา
วันใหญ่กับพันอิ่มแล้วเปล่าอย่างแล้วอยากมาทัน
뭐
ลูกหนึ่งประมาณพันสองพันสามแล้วพี่น้องสองโล
อืม
แซ่บอยู่สม
มันซื้อให้แม่สักสามหน่วย พันแปดไม่ได้แตกต่างกันเลยนะ
เหรอ
อืม นี่ก็สองหน่วยเนาะสองหน่วยนี่เท่าไหร่เนี่ย อุ้ยสองหน่วยนี่ก็เยอะนะสองพันกว่า
โอ้ยกินเอากินเอาเบิ่งแน่คุณนะ
สองหน่วย
เปล่าผมคนนี้แล้วเปล่าแล้วยันแล้วบ่อิ่ม
สองหน่วยประมาณสองพันหาได้ไหมเนี่ย
อืม
อืมเออ
ได้นะเนี่ยสองหน่วยสองพันหาได้นะเนี่ย
อืม
แปดหมื่นแปดหมื่นหกพันแปดหมื่นเจ็ดพันอะ
เรียนเนาะ
สองลูกอะ
ซื้อมาจากหมากไผ่ โทรจองแต่เมื่อวานเนาะ
อืม
걔는 좋아요 있어 좋아요. 음, 많이 주세요.
<laughs>
<laughs>
สี่หนึ่งแปดสอง
야, 슈퍼챗도 있어요. 슈퍼챗.
ห้าหก
ซุปเปอร์เทส
슈퍼챗.
슈퍼챗
แซ่บหมดแล้ว
음.
말로.
빅마니 깁 있어?
음 이거요?
음. 음, 음, 유튜브.
십십육만 원.
응?
이거 이거요?
음, 음, 아니에요. 유튜브.
음, 아 지금 처음 해요.
음.
음. 사람 조금 보고.
참 적어.
เรทเงินเท่าไหร่ตอนเนี้ย
네, 사람 조금요.
มันสามสิบแปด
เออสองพันสอง
아,배, 배불러.
สองลูก
สองพันสองลูกสองพันกว่า
ตายแล้ว
พี่น้องสองพันกว่าเอาเนี่ย
จะกินอย่างอื่นได้ไหมเนี่ย
นะ하나만
배불러.
อิ่ม
하나 먹어요.
배불러.
แกก็กินเยอะอยู่เด้อ
อืม
แกกินนั่น
자기 잘해?
ใช่แล้ว
นะ ไม่ออก เราเราเก่งแล้วว่าเราเก่งบ่สัตว์บอกเพื่อนเก่งบ่
에이, 바보야.
เอาไปตัวอยู่
บีบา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 
นะ พี่บ่าเอาไป
พี่บ้าพี่บ้า
บีบาบีบาบี
เอาไปตัวเมืองไทยไปไหนได้นี่ลูกดีก็ห้องอีกได้นี่ ตัวเราไปไหนได้น่ะ กินช่วยกันฝนเอาเอาไม่ไม่เอาเหรอ
อืม
อุ้ยอุ้ยจะเอา
อิ่มมาก
เฟส
เผ็ด
อืม
พี่ลีเนี่ยบรูจะของแสบเลยพี่ลี
เนาะ สำหรับวันนี้ก็สาวดอนฝากไปแค่นี้ด้วยจ้า
아, 배불 러.
ฝากกดติดตามไปเด้อ
아, 이 러, 이러면 또 밥 언제 먹 겠어.
สิฝากกินให้มันทันหมูก่อนพี่น้อง วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
바이 바이.
พี่ชีบ๊ายบายเลยบ๊ายบายบ๊ายบายเห็นแตะมือ
바이 바 이. <laughs>